ของเมืองเฮาของล้านนาเฮาได้มาเฮียนดนตรี ปื๊นเมือง วงสะล้อซอซึง ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงปิดเทอมพอดีเนาะ ใผปิดเทอมแล้วพ่องยกมือ ใผปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมบางส่วนเนาะ บางส่วนก็ยังบ่ปิดเตื้อ ใผมาใหม่วันนี้พ่องยกมือ มาใหม่กี่ท่าน หนึ่ง สอง ตะวามากี่คน หนึ่ง อันนี้มาใหม่ก่อ โอเค มาใหม่ ก็ก้อยๆ มาเฮียนตวยกั๋นนะเนาะ มันจะเก่าสูนใหม่ ใหม่สูนเก่า มันก็จะได้ก้อยๆ ปูพื้นฐานกั๋นไป ฉะนั้นก๋านเฮียนของเฮาก็ ละอ่อนก็จะ ความสนใจ๋ก็จะบ่ได้ค่อยนักเต้าคนใหญ่เต้าใด ความอดทนก็จะน้อยกว่ารุ่นปี้ๆ รุ่นป้อรุ่นแม่เฮา ละอ่อนก็ต๋ามวัยเนาะ จะซุกซนลุกลี้ลุกลนหน่อย แล้วคนใหญ่ก็จะมีความอดทนหน่อย เอา แต่ก่อนนะเกยสอนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 5 โมง ถ้าสอนเยอะนักเรียนมันล้า ก๋านเฮียนมันล้านะ เฮียนดนตรีนี่จะสอนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะ ทฤษฎีก็สอนพื้นฐานตั้งแต่ตั๋วโน้ต แต่บ่ได้อัดแน่นจ๋นเป๋นนักดนตรีมืออาชีพเลยนะ ก็ปูพื้นฐานแต่โน้ต โดเรมีฟาซอล พื้นฐานก๋านอ่านโน้ต ก๋านขึ้นเพลง ก๋านเข้ากลุ่ม แล้วก็ก๋านเข้าเพลง ก๋านผสมวงกั๋นเนี่ย ฮ้องว่าก๋านผสมวงกั๋น ก๋านเล่นเป๋นวง ฉะนั้นก๋านเล่นดนตรีนะก็ต้องอาศัยจังหวะเนาะ ก๋านอาศัยก๋านเข้าใจ๋กั๋น ซึ่งเป๋นวงนะ เล่นเป๋นวงนะ ซึ่งอาจ๋ารย์อัง อาจ๋ารย์จตุพงษ์ ภูสาทองนะก็ ถือว่าเสียสละเวลามาสอนเฮากู้เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะ มาพยายามมาปรับวงเฮา เพื่อเฮาจะได้ออกไปออกก๋านออกงาน มีก๋านมีงาน พระอาจ๋ารย์จะนำไปออกก๋านงาน ออกไปโชว์ ไปฝึกประสบการณ์ ไปหาประสบการณ์ ก็ทำเฮาเก่ง เฮากล้าขึ้น แล้วก็มีงานประกวดประขัน ก็จะได้ออกไปแข่งขันตวย ก็มีช่องทางหารายได้ช่องทางนึ่ง ซึ่งถ้าน้องๆ หนูๆ ตี้มาเฮียนแล้วก็ หื้อตั้งใจ๋เฮียน อันนี้เฮียนฟรีสอนฟรี ขอแค่มีความตั้งใจ๋จริง แล้วก็ก๋านเฮียนตี้นี่ก็จะบ่ได้เน้นหื้อสอนจ๋นเก่งนี่นะ แต่ถ้าเก่งเลยก็ดี เก่งกว่าครูบาอาจ๋ารย์ก็ดี จะได้มาจ้วยครูบาอาจ๋ารย์ ตี้จะสอนเน้นหื้อก๋านอ่านโน้ต เน้นก๋านผสมวง แล้วก็เน้นจริยธรรม คุณธรรม เน้นก๋านนอบน้อมเนาะ ก๋านเคารพไหว้ ไปมาแล้วไหว้ เจอรุ่นป้อรุ่นแม่ เจอผู้ปกครองกั๋นก็ยกมือไหว้ตวยเนี่ย เจอครูบาอาจ๋ารย์ก็ไหว้ เน้นก๋านอ่อนน้อมถ่อมตน เน้นก๋านเคารพสถานที่เนาะ เคารพก๋านเฮียน เคารพครูบาอาจ๋ารย์ ถ้าออกนาฏศิลป์ตี้เข้านาฏศิลป์ใหม่ๆ นี่ รุ่นปี้รุ่นน้องนะ เจอรุ่นปี้นี่ไหว้หมดเลย ม.1 เนี่ยไหว้ ม.2 ม.3 แต่หน้าประตู๋นะ คำน้อย ใผคนตี้เข้านาฏศิลป์ น้องเนี่ยตี้ติดนาฏศิลป์ วันนี้มาก่อนนะ เอาน้องสตังค์แน่ นี่น้องสตังค์ อันนี้สนใจ๋ด้านดนตรีก็เข้าดนตรีต่อ ครั้งนี้ไปมอบตั๋วเรียบร้อยแล้ว ตี้โฮงเฮียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่ ถ้าเข้า ม.1 เนาะ เข้า ม.1 ก็พยายามถ่อมเนื้อถ่อมตั๋วไว้ท่าน ห้ามไปโชว์ความรู้ ห้าม โอ้ ผมไปเฮียนกับครูตอม มาเฮียนกับครูอั้งมา บ่ต้องไปบอกกัน คมในฝักไว้ พยายามคมในฝักไว้ มีดาบที่คมค่อยชักมาเนาะ เขาเปิ้นเล่นเนี่ยก็ดูไว้เนาะ ถ้าเป็นนาฏศิลป์นะ ก็เฮียนไว้ อันนี้ก็สอนนาฏศิลป์ต่อ นาฏศิลป์นี่มีถึง ป.เอกนะ <laughs> มีถึง ป.เอกเลย มี ม.ต้น ม.1 เนาะ ม.1 ม.1 ในห้องจั๊นต้นเนาะ จั๊นต้นเนาะ อาจารย์อังเนาะ จั๊นต้น แล้วก็ก๋างต้นใช่ไหม
ครับ ต้น กลางสูง
ก๋างสูง แหมมันมีคือ ม.1 เนาะ ม.1 ม.3 ม.4 ถึง ม.6 เนี่ย ก็ ป.ตรี แล้ว ป.โท ป.เอก ถ้าใครจะไปสายดนตรีนี่ฮู้ตั๋วว่าชอบดนตรีก็แนะนำไปด้านดนตรีเลย ดังนั้นเป๋นครูดนตรีก็ดีเนาะ เป๋นประกอบอาชีพก็เป๋นครูเนาะ เป๋นครูดนตรี เป๋นศิลปินอิสระ เป๋นนักวิจัยทางด้านดนตรีเนี่ยตลอดเลย ยิ่งครูดนตรีนี่ขาดแคลนมาก โรงเรียนจะมีแค่คนเดียวเนี่ยใช่ไหม โรงเรียนนี่มีหนึ่งคนนะ แล้วบางคนก็ครูก็ไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีเงี้ย สอนพละด้วย ก็มาสอนดนตรีด้วยใช่ไหม สอนเกษตรก็มาสอนดนตรี เหมาหมดทุกอย่าง ก็สงสารครูใช่ไหม เพราะว่ามีงบที่มาสอนจ้างครูดนตรีเงี้ย งานดนตรีครูนาฏศิลป์ก็มีน้อย แล้วเราก็ไปต่อยอด ไปต่อยอด แล้วก็เรียนเสาร์อาทิตย์ ก็มาซ้อมมาต่อวง แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็ไปซ้อมที่บ้าน ไปอ่านโน้ตที่อาจารย์ให้ ส่งในไลน์กลุ่มแล้วก็ไปหาอัดอ่าน หมั่นซ้อม แล้วก็มาต่อวงเนี่ย อาทิตย์หน้าก็เพิ่มทักษะอีกระดับหนึ่งเนี่ย อาจารย์นุ้ย อาจารย์อังก็ต่อเพลงให้เรา อาจารย์อังนี่มาเรียนตัวเท่าเนี้ย น้องสตางค์นี่เลย รุ่นนี้เลย ตั้งแต่ ป.5 ป.6 มาตอน ป.6 เนาะ ป.4 นะ
ครับ ป.4
ป.4 นะ มีใจรักตั้งแต่ดนตรีตั้งแต่ ป.4 นั่งรถมาเรียนที่วัดลอยเคราะห์ ตอนนั้นลอยเคราะห์ก็สอนฟรี พระอาจารย์ก็สืบทอดมาต่อ เรียนฟรีก็มีโอกาสก็คืนกำไรสู่สังคม เราก็ได้เรียนฟรีต่อนะ ต่อยอดไปนะ ดีไหมน้อง นี่น้องอะไรนะ น้องลิน น้องลิน เตรียมแข่งขัน <laughs> ปูพื้นฐานไว้ เมื่อกี้อาจารย์อังต่อเพลงอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อ ครบรอบกี่ปีนะ 80 ครบรอบเท่าไหร่คุณพ่อ
78 ครับ
78 78 ยังหนุ่มอยู่เนาะ 78 เพลงได้ เพลง Happy Birthday ได้ยัง อ้าว ต่อเลย ต่อเลย ไปเล่นให้คุณปู่ฟัง ต่อแบบมือนะ ต่อแบบสดๆ เลยนะ ได้ไหม ลองเล่น Happy Birthday เล่นคีย์โดนะเนาะ เอาคีย์อย่างอาจารย์อัง
คีย์โดนะ
คีย์โดนะ นี่ เมื่อก่อนเขาสอนดนตรีนะนักเรียน เขาสอนนี่เขาไม่ได้สอนเป็นโน้ตนี่นะ เขาสอนฟังเสียงนะ เอาน้อย น้อย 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 ตวยพ่อเนี่ย เขาจะบอกสอนน้อย น้อย น้อย แล้วคนเมื่อก่อน คนมันจะไม่ได้โน้ต จะไม่ได้พื้นฐานโน้ตเลย จะเป็นโน้ตที่บอกเสียงอะ น้อย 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 อย่างเงี้ย แล้วก็เล่นตามเสียง แล้วเราไม่รู้ไง น้อยคือตัวไหนเนี่ย ใช่ไหม จากเสียงฮัมเนี่ย แล้วก็จะมาเป็นตัวเลข โน้ตตัวเลข เอาน้อยน้อยมาแทนหนึ่งเนี่ย น้อยสองไปแทนสองเนี่ย สามเนี่ยเป็นโน้ตตัวเลข เขาเรียกโน้ตตัวเลขนะ แล้วปัจจุบันนะถึงเป็นโน้ต ด ร ส ม มาแทนตัวเลขเนี่ย เพื่อความง่าย นั้นลองโน้ต Happy Birthday ใครร้องได้ ร้องได้ก็เล่นได้ง่ายๆ บรรทัดเดียว เอาลองเรียนแบบโบราณ ใครจำได้ดูนี่ ฝึกศีลจ๋ำ อ๋อ ศีลจ๋ำ ทักษะความจำ โนโด Happy birthday to you ใช่ไหม โดโดเร โดฟามี ลองเล่นเลย เอาลองเล่นตามเสียงที่พระอาจารย์บอกเนาะ ลองจำ โดโดเร โดฟามี แค่นี้ แค่ได้ไหม เอาลองเลย เอาคุณปู่ลองเล่นด้วยนะ ลองเล่นให้คุณปู่ฟังนะ มีแค่นี้ง่ายๆ เอา ดูบรรทัดเดียว เอาลองฝึกความจำ ดอ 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 โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา หนึ่งบรรทัดละ แค่นี้ ครึ่งบรรทัดละ โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา ได้ไหม ลองฝึกความจำ ยิ่งวัยเด็กเนี่ย ความจำเป็นเลิศนะ ต้องฝึกความจำ เขาเรียกทักษะความจำ ฝึกศีลจ๋ำ โด โด เร โด โด เร หนึ่งห้องใช่ไหม โด โด เร ติดเลย โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา โด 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 ลา ฟา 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 มี ลา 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 ฟา ลา ซอน แค่นี้ จบแล้ว บรรทัดเดียว ได้ไหม ทำหน้างงกันหมดเลย ถ้าเจอแบบบ่าเก่า รุ่นบ่าเก่าเนี่ยนะ เขาสอนอย่างนี้เลย มาตวยป้อนี่ มานั่งใก้ๆ ป้อนี่ แล้วป้อจะบอกน้อยๆ น้อยๆ เนี่ย ใช่ไหม แต่ก่อนป้อเฮียนอย่างใด ถามคุณป้อเปิ้น มันก็ป้อ มันก็แต่ก่อนต่อเสียงเนี่ย ก๋านเล่นนะ เปิ้นต่อมือเนี่ย ของต่อมือ โด โด เร ติดไหม สอง สาม สี่อะ โด โด เร สองห้อง โด โด เร โด ฟา มี ห้องที่สอง โด ฟา มี โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอน ฟา โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร ลาลาลาฟาลาซอน เราต้องได้หลายทางนะ ต้องได้หลายทางไว้อ่านโน้ตก็เป็นเงี้ยต่อทางเสียงก็ได้ต่อทางมือเนี่ยก็ได้ ใช่ไหม <laughs> ต่อทางมือก็ได้ ได้ไหมนั่งเก้าอี้ได้เนอะนั่งเก้าอี้ซะนั่งได้ แล้วห้องน้ำมีซ้ายขวานะคุณเนอะ นั่ง ลองไปซ้อมที่บ้านเนาะ แล้วเราลองเล่นสักรอบลองเล่นสักรอบแล้วก็ สัก สองสามรอบได้เห็นเล่นคุณลุงฟังวันนี้เป็นวันครบรอบคล้ายวันเกิดคุณลุงเปิ้ล คุณลุงก็ได้ร่วมทำบุญมาตัวเองเนาะได้ร่วมทำบุญตังสำนักตังอารามขาว ได้ไหมโดเรโดฟามีโดโดเรโดซอนฟา โดโดโด ลาฟาฟามี เร ลาลาลาฟาลาซอนเอาเล่นเลยอ่ะโดโดเร โดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโด ลาฟาฟามี เรลาลาลา ฟาลาซอนโดโดเร โดฟามี โดโดเร โด โดโดโด ลาฟาฟามีเรลาลาลาฟาลาซอน ได้ไหม เอาเล่นเป็นกำลังอกกำลังใจให้ คุณลุงเราให้เพื่อนต่างวัย เพื่อนร่วมสำนักต่างวัย แล้วยิ่งน้องลินนี่ต้องเล่นให้คุณตาฟังให้ได้นะเพลงนะ คุณตาเดี๋ยวหนูจะเล่นให้คุณตาฟัง108รอบคุณตาควักติ๊บให้เลย18,000เนี่ย ดีไหม <laughs> เพลงวันเกิดถ้าเพลง Happy Birthday ถ้าเราร้องได้ก็เล่นได้ใช่ไหม ถ้าเล่นได้ก็ร้องได้ ถ้าเล่นได้ก็สามารถร้องได้ ได้ไหม เอาสักรอบเดี๋ยวจะปล่อยละเดี๋ยวอาจารย์อ้างมีชั่วโมงสอนต่อไหม วันนี้บ่มีเนาะเดี๋ยวปล่อยเลทสักหน่อยก็ได้ ปกติเขาจะเรียนบ่ายโมงถึง3 โมงแล้วก็ช่วง3 โมงจะ มีช่วงที่นักเรียนที่สามารถมาเรียนต่อวิชาเนี่ยมาเรียนเทคนิคก็ดีมาเรียน จะเข้มาเรียนระนาดมาเรียนนอกเหนือจากสล้อเซาซึงเนี่ยจะมีนักเรียนมาต่อ ก็เลยต้องเลิก3 โมง ได้ไหมนักเรียนได้ไหม เอาเพลงนี้ให้ได้ ลองเล่นสักรอบอ่ะถ้าบ่ได้เดี๋ยวไปเป็นการบ้าน <laughs> อันนี้มีงานพระอาจารย์รับงานมันเขาต้องการ เด็กเล่นดนตรีพื้นเมืองนะรับงานโรงแรมไว้ละ ต้องไปนะมันตรงกับวันเสาร์พอดีมันจะตรงวันเสาร์นะจำไม่ได้วันไหนพฤศจิกาหรือตุลาพฤศจิกามาเท่าไหร่วัน
28 29 28
28 หรือ 29จำไม่ได้
วันเสาร์
เป็นวันเสาร์นะเดือนหน้าเดือนในนะเดือนพฤศจิกา นักเรียนมาเรียนเสร็จก็ไปเล่นงานต่อเลยไง เป็นงานโรงแรม29 พฤศจิกายน ใครว่างก็ไป อยากให้ไปฝึกประสบการณ์ ถ้าการเล่นจริงนี่เราออกงานเราจะ เกิดอาการประหม่าเนาะตื่นเต้นประหม่ามีหมดอะ ทั้งเครื่องเสียงทั้งไฟอะไรส่องหน้าเราใช่ไหมเราอยู่บนเวทีอะ แล้วคนดูก็เต็มเนี่ย มันก็นึกเพลงไม่ออกก็มีนะเล่นผิดเล่นเพี้ยนแล้วก็มีนะต้องมีสติอ่ะต้องมีสติต้องมีสัมปชัญญะนะต้องมีความระลึกได้ต้องมีความรอบรู้ เป็นพื้นฐานนะ ในช่วงใกล้ปิดเทอมก็ เด็กๆก็เยอะๆหน่อยเพราะเป็นช่วงใกล้ปิดเทอมผู้ปกครองก็จะพาเด็กมาเรียน ที่นี่ก็พร้อมต้อนรับเนาะพร้อม ฝึกด้านทักษะดนตรีทั้งก็พร้อม สอนจริยธรรม ปลูกฝังการเรียนรู้เนาะปลูกฝังความ นอบน้อม ธรรมอันมีอุปรามาก็ดีธรรมอัน ทำให้งามนะก็คือขันตินะ ความอดทนก็ดีความสงบเสงี่ยมก็ดีนะที่เราต้องมีได้ไหมนักเรียนได้ไหม โดโดโด ลาฟาฟามี เลลาลาลาฟาลาซอนนะลาลาลาฟาซอนฟา ลาลาฟาซอนฟา ได้ไหมบรรทัดสุดท้ายจบก็เปลี่ยนจาก ถ้านักเรียนสังเกตนะ พยายาม เราเป็นทักษะความจำโน้ตก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยเองใช่ไหม นี่คือทฤษฎีไงบอกถ้าเราต้องเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ ทฤษฎีเราจำ เข้าสมองเราเข้าหัวเรา
เรียบร้อย
จากหัวเราแต่มันจะถ่ายทอดลงมือใช่ไหมมันจะถ่ายทอดลงที่มือเรา
สองบรรทัด
สองบรรทัดเองนะจบละฮะ2 4 6 7 สองบรรทัดเอง หนึ่งบรรทัดมีกี่ห้องนักเรียนพื้นฐาน หนึ่งบรรทัดมีกี่ห้อง8ห้อง มันจะมีทั้ง5 2 4 6 8ครบแล้วห้องข้างหน้าที่เว้นว่างไง ฝึกพื้นฐานจำได้ไหม ลองสักหนึ่งรอบ หรือว่า100 รอบ100 รอบปฏิบัติเนี่ย เทคนิคอาจารย์สอนของอาจารย์นะเนาะ100 รอบวันนี้เข้าห้องยาไปละ100 รอบปฏิบัติ <laughs> แต่การเล่นหลายๆรอบทำให้เฮาชินแล้วก็ได้มือ เดี๋ยวพระอาจารย์จะปล่อยละมา
อ่ะลองเลย
เอาส่งท้ายนักเรียนพระอาจารย์จะท่องโน้ตไปนักเรียนก็ เล่นตัวไปเนาะถ้าบัตตันก็ไปดักโน้ตข้างหน้าเขาเรียกว่าดักโน้ตข้างหน้า ขณะนักเรียนก็ดูโน้ตตาม พร้อม1 2 3โดโดเล โดฟามี โดโดเล โดซอ น ฟา โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร ลา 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 ฟา ลา ซอล ไป ไป โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอล ฟา โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร ลา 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 ฟา ลา ซอล Happy birthday to you. Happy birthday to you. โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร ลา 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 ฟา ลา ซอล โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอล ฟา โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร ลา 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 ฟา ลา ซอล อีกรอบสุดท้ายไป โด โด เร โด ฟา มี โด โด เร โด ซอล ฟา โด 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 ลา ฟา ฟา มี เร จบ ลา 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 ฟา ซอล ฟา ขอคุณลุงสุขภาพแข็งแรง บุญฮักษา อันนี้จะได้ปล่อยละ จะได้ปล่อยละ นักเรียนหันหน้ามาข้างหน้า แล้วก็วางเครื่องดนตรีไว้ข้างหน้าเราด้วยเนาะ อาจจะได้กราบเครื่องดนตรี ได้ลาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีก็มีครูบาอาจารย์ เครื่องดนตรีมีครูบาอาจารย์ คือครูบาถ้ามีเครื่องดนตรีเขาก็เล่นบ่ได้ใช่ไหม มีเครื่องดนตรีก็เล่นบ่ได้ บ่มีครูบาอาจารย์ก็บ่เล่นบ่ได้ บ่มีสถานที่เฮียนก็เล่นบ่ได้ นักเรียนเปิดไปในหนังสือที่โน้ตที่นักเรียนได้ไป นักเรียนใครเคยเปิดอ่านจบทั้งหมดบ้าง ใครเปิดอ่านจนจบทั้งหมดบ้าง เปิดไปด้านหลังนะ ด้านหลังมันจะมีบทสวดมนต์ อันนี้พยายามปลูกฝังทางด้านอาจจะได้ทำ ด้านหลังมันจะมีคำแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองเหนือ แล้วก็มีวันทาน้อย วันทาหลวง คำขอขมา เราในฐานะคนเมืองคนเหนือก็ฝึกไว้ เปิดไปหน้าอะไรอาจารย์อัง
130 ครับ
อันนี้เลยเปิดไปหน้า 130 หน้า 130 เป็นอะไร แล้วนี่ใครเป็นลูกหลานคนเมืองบ้าง
ข้างล่างครับ กรวดน้ำแบบพื้นเมือง
130 ใช่ไหม
แผ่เมตตาแบบพื้นเมือง
แผ่เมตตาแบบพื้นเมืองเหนือ วันศีล วันพระ วันวา ป้อแม่ใค่ปาไปวัดพ่อง 130 นักเรียนดู 130 127ล่องไม่ปิง นะบทสวดมนต์นะจะเริ่มแต่128เห็นไหม นี่สอนจริยธรรมด้วยนะนี่นะมีหมดนักเรียนก็ เอาไปฝึกสวดมนต์เป็นพื้นฐานแล้วเราในฐานะชาวพุทธ130ก็มีบทแบบพื้นเมืองมันมีอีทังก่อนเอามีวันทาน้อยวันทาหลวงเริ่มจาก131ก่อนนักเรียน รอวันทาหลวง เสร็จแล้วก็มาวันทาน้อย แล้วเราถึงจะเป็นอีทังใช่ไหม เราถึงจะเป็นอีตังใช่ไหม ในบทแผ่เมตตาทางเหนือเรา ในบทแผ่เมตตาก็เป็นแบบภาษาบาลีใช่ไหมมีภาษาบาลี ในนี้ก็แผ่เมตตาให้ทาน ให้ศีลให้ภาวนาแผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ที่ล่วงลับมีญาติเราก็ดีไม่ใช่ญาติเราก็ดีให้เปรตให้ปีศาจให้เทวดานะมันมีในนี้หมด ที่เราเรียนนะเทวดานี่ มักจะชอบเสียงดนตรี เทวดาเนี่ย ชอบเสียงดนตรี เราเล่นดนตรีนะเทวดามาฟัง มา ร่วมรับบุญจากเราเราเป็นนักดนตรีก็ถือเป็นทิพยาธร เล่นดนตรีก็ เทวดาชอบดนตรีนะเป็นเสียงสวรรค์ เปิดไป131เปิดไป131แล้วก็หันหน้าทางพระพุทธรูปเนี่ยพระอาจารย์เป็นต้นเสียงนำวันทาหลวง ไปพระเนาะ นักเรียนนั่งเอาที่ถนัดก็ได้นะนั่งถ้านั่ง เทพบุตรเทพธิดาก็ได้หรือนั่งขัดสมาธินั่งที่เรียบร้อยหันหน้าทาง พุทธรูปเรา อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอัญชลีอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปัญทาหลวงนะนักเรียน ลองว่าตามก็ได้เนาะฝึกว่าตาม ลองอ่านตามนักเรียนอ่านหนังสือได้แล้วเนาะ ผู้ปกครองอ่านแล้วก็ ลองไปฝึกนะกลับไปบ้านก็ฝึกก็ได้ วันตาเมพุทธังสัมพังเมโตสังกัมมาทะเมพันเตวันเมธัมมังสัมปังเมโตสังกัมมาทะเมพันเตวันตาเมสังกังสัพ เมโตสังกัมมา วันตาเมโคโรปัญจาอาจาริเยสัมปังเมโตสังกัมมาตะเมพันเตวันตาเมกัมมาทานังสัมปังเม กัมมาตะเมพันเตวันตาเมอารัมเมพันตาเสมายังสัมปังเมโตสังกัมมาตะเมพันเตวัน เจนติยังสัมปังสัมปันทานเนสุมปันเตนเตนตังสันเลลันตาโตมหาบนติงบุญตันรูปังสากาลังสันตานากะ เทวะโลเกพรหมโลเกชมปนเทมเปลังการเทมเปสันเลลันตาทุโยเกสันตา อาระหันตันตาทุโยเจเตยังกันตังโกติงจันตุระสิงติสาเสธัมมกันเตสัมเปสังปาตะเจ อาหังวันตามิสัมปะโส หันหน้าพระอาจารย์พนมมือวันทาน้อย เมื่อกี้เราวันทาหลวงเสร็จแล้วใช่ไหมขอขมายังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอขมายังครูบาอาจารย์ ขอขมายังกรรมฐานใช่ไหมขอขมายังอารเมสถานที่ที่เราเรียนขอขมายังเจติยังเจดีย์ต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนา อันนี้โรงเรียนที่เราเรียนมันเป็นโรงเรียนวิถีพุทธอยู่แล้วนะ มันจะได้เรียนนี่หมดละ ใครอยู่ในโรงเรียนวิถีพุทธบ้าง เขาสอนอยู่แล้วนะ ครูพระสอนศีลธรรมก็จะไปสอนครูบาอาจารย์ก็สอนนี่วันทาน้อย ก็จะขอเข้ามาครูบาอาจารย์เช่นขอมาพระอาจารย์พระสงฆ์ นักเรียนพนมมือนอบน้อมหันหน้าพระอาจารย์แล้วก็ว่าวันทาน้อยพระอาจารย์เป็นต้นเสียง วันตาเมพันเตสัมปังอาปะราทังกัมมาตะเมพันเตมยังกาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสา กาตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เอตังตานากัมมังนิพพานะปัจจโยหนตุนโนนิจังเอตังศีลากัมมัง เปิดไปหน้า130เราขอขมา ต่างๆแล้วก็จะแผ่เมตตา แบบพื้นพึงเมืองเหนือเราในขณะที่แผ่เมตตาตอนขึ้นเจติอย่างเราถ้าเรามีน้ำหยาด ข้างหน้าก็ค่อยเตรียมน้ำหยาดก็ได้ก็แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ต่างๆเปิดไปหน้า130เนาะ วันนี้ก็เป็นวันแรกก็ฝึกไว้นะวันต่อไปเราก็ ครั้งต่อไปชั่วโมงต่อไปถ้ามาเรียนก็เวลาเลิกเรียนก็ค่อยไหว้พระสวดมนต์ลาพระกลับบ้านก็จะเป็นสิริมงคล เอาเชือกเอาใจตัวเองเนาะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ วิถีทางพุทธด้วยถ้าใครนับถือศาสนาอื่นก็นั่งนิ่งๆก็ได้ นั่งนิ่งๆก็ได้ เป็นการปลูกฝังอย่างหนึ่งให้นักเรียน ได้เรียนรู้ เอตังตานากัมมังนิมปานะปัจจโยหนตุโนนิจังเอตังศีลา นิมปานะปัจจโยหนตุโนนิจังเอตังภาวนากัมมังเน ปัจจโยหนตุโนนิจังยังกินเจงกุศลังกันตัมปังกัมมังกัมเปหิกาเตหิกาตังปุญญังโน ทันโตสุนันโตพนโตโยเตวาอัสมิงทันเนอันเทงกาตาเทกาโยกาสตาหนตุสัมปาสัต สุขีอัตตานังปลิหารันตุมันตัมปิตาสุขิตาหนตุตุขา สัมเพปิสาสัมเพยักขาสัมเพเปตาสุขิตาหนตุตุคัมปะโมน สัมเพนังกันตาสุขิตาหนตุตุคัมปะมูลจันตุสัมเพเตวาสุขิตาหนตุตุขา จันตุสัมเพอาจาริโยปัญจยาสุขิตาหนตุตุขา สัมภาสัมปัตตินังสามิชันตุโว หา อัญชลีวันทาภิวาทอัญชลีวันทาภิวาทอัญชลีวันทาภิวาทอัญชลีวันทาอัญชลีขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ บุญรักษา แล้วก็มันซ้อมเนาะเครื่องดนตรีก็ นะพยายามมาไว้ที่สูงตัวเองเนาะไปเอาใครที่มีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเก่าก็ กลับไปบ้านพยายามว่าจงใส่ที่นอนแล้วก็ข้ามย่งข้ามอย่างไม่ได้นะ เล่นดนตรีเก่งบ่เก่งก็ต้องเคารพเครื่องดนตรีตัวเองนะเคารพครูบาอาจารย์
เก็บสิ
อันนั้นเอาใส่เข้าไปได้แล้วก็
ไปซ้อมฟ้อนทีมาอาทิตย์หน้าสอบวงนะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเนาะ
ไปซ้อมฟ้อนทีมา
วันนี้ Happy Birthday ไป3 รอบละคุณพ่อเพิ่นดีใจละมีความสุข
ซ้อมฟ้อนทีอาทิตย์หน้าสอบ ลง
เป็นเสียงสวรรค์เนาะ
ของคุณพี่ด้วยนะ
เสียงดนแห่งสวรรค์เสียงก้องเสียงกอง
คุณพี่สอบ อาทิตย์หน้าสอบฟ้อนทีนะไปซ้อมมา
เตรียมซ้อมเพลงเนอะเรามีงานเดือนหน้านะ
เอาของพวกหนูสี่คน
เอาเด็กๆเรานะไปเล่นนะ
ของพวกหนูสี่คนเพลงช้างอาทิตย์หน้าเล่นคนเดียวนะรอบนี้เล่นเร็วไปแล้ว อาทิตย์หน้าไปเล่นคนเดียว
เอาล่องแม่ปิง 108 รอบเนี่ย
สอบทีละคน สอบทีละคน
น้องลินมาซ้อมอันนี้ก็
สอบทีละคน
มาซ้อม ชื่ออะไรนะ สุรชัยนี่เสียงดังฟังชัด ชื่อจริงก็สุรชัยชื่อเล่นก็สุรชัยเนาะ
ไปท่องโน้ต
ชื่อเล่นคือ
นั่น
อาร์ต นะ <laughs> อาร์ตนี่จองตั๋วนะ ทำหน่อยเป็นนักดนตรีประจำวงนะ เตรียมตัวมือกลองต้องมีความมั่นใจนะ เป็นมือกลองตัวเองเป็น มือซึงตัวเองอันนี้ควบ2ตำแหน่ง เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะทุกท่าน อาทิตย์หน้าก็ มาเฮียนมาสอนตามปกตินะถ้าใครมาเฮียน ได้สม่ำเสมอก็ เพิ่มความเก่งเฮาได้ขึ้นแห่งระดับหนึ่ง เครื่องดนตรีของเพื่อนที่อยู่ด้านข้างก็พยายามช่วยเก็บแล้วก็ห้ามข้ามเนาะ ถ้าใครเพอข้ามก็ยกมือไหว้อย่าง บางคน